โอเคนะครับผมแกะออกมาก็ สภาพสูบตาม วิดีโอนี้เลยนะครับผม เหมือนเกจ จะมีรอยบุบนะครับผม บุบนิดนึงครับ โอเคครับเดี๋ยวทำการ ถอดซ่อมเลยนะครับผม โอเคนะครับผมทำการถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นสูบดึงบนนะครับผม หัวน่าจะอยู่หลุดอยู่ข้างในนะครับผมนี่ครับ ออกมาแต่แกนนะครับไม่มีหัวนะครับผม หัวน่าอยู่ในหลอดนี้นะครับเดี๋ยวลอง ใส่แล้วก็หมุนออกดูนะครับ โอเคนะครับนี่ครับ ตัวนี้หัวได้หักนะครับไม่มีตัวอุดนะครับ ออกมาแบบนี้เลยนะครับผม ติดคาอยู่ข้างในเลยนะครับ ทำการถอดก่อนนะครับผม โอเคครับผม ถอดแกนตัวนี้ไม่ออกนะครับเดี๋ยวจะใช้อะไร แหย่เข้าไปรูนี้ออกนะครับไม่รู้ว่าจะเพื่อนๆเห็นไหมครับผม ไอตัวหัวสูบตัวนี้นะครับตัวที่เป็นเกลียวนะครับ นี่ หัวสูบตัวที่เป็นเกลียวมันนะครับหลุดอยู่ข้างในนะครับ ก็จะทำวิธีการโดยเอาไม้แหย่ดูนะครับว่าจะออกหรือเปล่า อืมออกมาแล้วครับผม นี่นะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวจะทำการซ่อมนะครับ ทำความสะอาดชุดนี้แล้วก็ซ่อมดูแล้วก็เทสดูว่าแรงดันได้ที่เท่าไหร่นะครับโอเคครับไปครับเพื่อนๆ โอเคนะครับหัวสูบที่หลุดนี่นะครับผม เดี๋ยวทำการหยอด กาวกันคายไว้ให้นะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนชุดโอลิงให้นะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับผมถ้าไม่ใช้ไม่ใส่กาวกันคายเนี่ยก็คือ เวลาทำแรงดันสูงๆนะครับมันจะคายออกนะครับผม แต่นิดนึงก็พอนะครับ อันนี้เยอะไปนะครับผมเดี๋ยวทำการเช็ดออกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปล่อยหัวสูบไปเลยครับผมเพื่อน หาอะไรจับไว้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ขันเข้านะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนกาวที่เยิ้มออกก็เช็ดออกนะครับผม ก็เปลี่ยนชุดหัวนะครับ โอลิงครับผม เลยนะครับ นี่นะครับผม จากนั้นก็แหวนครับผม ก็สปริงนะครับ ตรงหัวข้างบนนี้เราหยอดกาวไว้นิดนึงนะครับเพื่อนๆกันคายนะครับผม นิดนึงก็พอนะครับผมหยอดกาวกันคายครับผม ขันเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับขันเข้า ตรงนี้เอาครีมจับไว้นิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวล็อกนะครับ นี่นะครับ หมุนเข้าไปแค่ตึงมือก็พอครับเพื่อนๆ โอเคครับผม ตึงมือแล้วแล้วก็เราลองเช็คดูนะครับ กด นี่นะครับกดขึ้นอย่างนี้แล้วก็เป่าตรงหัวนี้นะครับว่าลมออกได้ไหมถ้าลมออกไม่ได้แสดงว่ารูตันนะครับถ้ารูตันก็คือต้องแก้นะครับเพราะว่าสูบไป มันจะกดไม่ลงนะครับ โอเคนะครับลมผ่านได้ แล้วก็ไม่ลองลองไม่ต้องกดนะครับแล้วก็เป่านะครับถ้าเป่าลมไม่ออก ใช้ได้นะครับถ้าลมออกก็คือรั่วนะครับต้องเปลี่ยนเนี่ยลูกยางนี้ใหม่นะครับผม โอเคครับ ปล่อยให้ เซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ประกอบ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ทำการประกอบถอดซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับสูบดึงบนนะครับตัวนี้ เป็นสูบดึงบนนะครับที่ลูกค้า นี่นะครับแบบนี้ครับเขาเรียกสูบดึงบนนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะลองเทสทดสอบนะครับ ที่ สี่พัน พี เอส ไอ นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับผม มาลองดูกันว่าทำแรงดันได้หรือเปล่านะครับก็ทำการ เปลี่ยนโอลิงให้ยกชุดหมดนะครับ ก็เช็คตรงที่หัวสูบมันหลุดออกมานะครับ เทสด้วยการ ใส่สายของลูกค้าที่มากับสูบนะครับอุดปลายนะครับผม ตัวนี้เป็นกรองใหญ่นะครับ แรงดันขึ้นค่อนข้างช้านะครับเพราะว่า กรองใหญ่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลอง test ครับเพื่อนๆ ขอ test สัก สี่พัน พี เอส ไอ นะครับผม โอเคนะครับ สามพันแล้วนะครับ โอเคนะครับผม สี่พัน พี เอส ไอ นะครับผม อันนี้ขึ้นค่อนข้างช้านะครับเพราะว่าใช้กรองใหญ่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ขึ้นเร็วขึ้นช้าอยู่ที่กรองนะครับถ้ากรองยิ่งใหญ่ก็แรงลมแรงอัดยิ่งขึ้นช้านะครับผม ทำการปล่อยลมนะครับ ส่งงานครับผมขอบคุณมากเลยครับ